โอเคครับตอนนี้เราถึงแล้ว Lake Haven Resort มาแล้วครับ ตอนนี้เรามาแล้วเอาละโอ้โหที่พักสวยๆนี่ครับ วันนี้เราจะมาดูคอนเสิร์ตกันครับลมหนาว ที่ Lake Haven ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ครับที่พัก
จ๋าใส่ให้หน่อย
ได้เดี๋ยวสักครู่ว้าว ก็ใช้ได้นะครับห้องน้ำเป็นไงดูซิ นี่ก็โอเคนะห้องน้ำ อ่ะก็ชิลๆ ที่พักภาพรวมก็โอเคนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันเล่นน้ำแล้วก็ปาร์ตี้คืนนี้ มีคอนเสิร์ต 4-5 วงเจเจตรินฟาเรนไฮต์โอเค
จริงเหรอ
ว้าวมาครับ Lake Haven
เอ้ยแล้วกุญแจบ้านอยู่ที่ใคร
อยู่ที่พี่
พี่จ๋าบอกเขาหน่อยว่าเราเพิ่มเตียงเสริมเบอร์17อ่ะ
ดร.พงศ์
เขาไม่ให้นั่งรถไป
โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะไปร่องเรือ กันที่ตอนนี้เราอยู่ Lake Haven นะ โอเค นี่โอ้โหมีคอนเสิร์ตเบียร์ช้างเดี๋ยวเย็นนี้ก็มาคอนเสิร์ตกัน6 วง
ยังไม่รวย
กินได้แล้ว
โอเค
ไม่งั้นง่วง จริงถ้ามาคอนเสิร์ตเราไม่ดื่มอ่ะ ง่วง
โอเคโอ้โหนี่เราเห็น
มันหนาวอ่ะ เคยละ
แล้ว มีไฟ เท่ดีว่าเขาทำงี้ มีไฟเท่ แพ พัก ล่องเรือ ตรงนี้ป่าวะน่าใช่นะ ไป Lake Haven Resort โอ้โหเจ๋งเว้ย ไป โอเค นี่ครับอ้าวมาเก็บภาพ ไปกงเรือพง อะไรจะล่องเรือผ่าน Lake Haven
จะลง IG story แล้ว
แล้ววิ่งพาไปเลยพง พากลางสวนน้ำไปเลย <laughs> แหวกแม่งเลยโอ้ โหเฮ้ยแต่น่าเล่นเหมือนกันนะไอหรือว่าต้องเล่นตอนเช้าวะ
ตอนเย็นนี่แหละ
นะ
ตอนเย็น
เออเช้าก็เย็นนะตอนแดดร่มอ่ะ
โอ้
ตอนไหนก็ได้
ตอนเย็นนี้คงไม่ได้แล้วมั้ง นอนอยู่ไอ้เหี้ย
เล่นเรือ
อยากไปนั่งข้างหน้า
ขึ้นได้ขึ้นได้หมวกจับหมวกให้ดีโอเคครับไปแล้วกำลังจะไปแล้ว ตัวสับไปไหนวะ ไปได้รูปแล้วกลับ โอเคครับตอนนี้เรา ล่อง แต่มันนั่งอย่างนั้นแหละมันไม่มีอะไร มันเยอะ โอเค ไป โอ้ โอ้ยตอนนี้เราขึ้นบนมาบนฝั่งแล้วจ้าเมื่อกี้เป็นล่องเรือกันมาโอ้โห ฝนพรำๆซะงั้น จังหวะพอดีเลย แม่วันนี้ คอนเสิร์ตจะเป็นไงก็ไม่รู้ อ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไป
รู้หมดไหมล่ะ
ไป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  โอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยครับ โซโล่แล้วด้วยไอซ์ ศรัณยู
ฉันมันทำให้เธอตลอดทุกเธอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไงเอางี้ขอดูมือคนมีตังค์ที่นี่หน่อยจับชาดาราเสียงด้วย จัดชาดาราสองมือ จัดชาดาราสองมือจ้า จัดชาดารา
อันเนี้ยเขาท่าสุดแล้วดูแล้ว
เดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก
ไปได้อะไรกันมาแม่งเหมือนกันทั้งนั้นเลย มาแล้วครับตอนนี้บรรยากาศมาแล้วครับไอซ์ ศรัณยูมาแล้ว โอเค ช้าง present ครับ Lake Heaven concert ปีที่3
ไม่เชื่อใจมันก็เป็นไงมันก็เป็นไงฉันจะขอที่เข้าใจขอคำว่าหอมหนึ่งทีเธอหอมบอกไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันต้องยอมเธอหอมที่ใจได้กินอยากได้ยินอีกทีว่าเธอนั้นน่ารักเกินเกินจะทนแล้วเกินที่จะไม่สนเข้าใจใครเหตุผลล้นทุกทีที่เจอ
ว้าว โอ้ยหอยทอด
จนต้องหลงรักหลงรักเธอฉัน
ขายดีจัด
ใจได้ยังไง
ว้าวหอยทอดหอยทอดหอยทอด
ใจคนมากขอให้ชีวิตโสดของเรามีความสุขยาวๆไป
หิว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 กินหน่อยกินหน่อยเมนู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  แม่
ปรบมือกันอยู่ไหมเนี่ย เดินเข้ามาก็เต้นได้เลยครับ น่ารักที่สุด แล้วไม่รู้จักผู้รักเราไว้แค่มีเธอกันได้
เฮ้ย มาไม่ได้มาส่องแต่หญิง
ทุกคนมือมา
ไอ้นี่
พูดกัน
นะคะคุณไอแซคนะคะอย่างที่บอกไปว่าเพลงฮิตนะคะที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะคะสำหรับดอกไม้กับหัวใจนะคะ
ดอกไม้หัวใจ
คนรักกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเราอาจจะเห็นในล่าสุดนะคะเขาได้ประกวดในส่วนของโชว์ The Masked Singer มานะคะสำหรับหน้ากากน้ำพริกหมูมีใครได้ดูบ้างนะคะต่อมาค่ะสำหรับฟาเรนไฮต์นะคะเพลงฮิตเลยเพลงฮิตฟาเรนไฮต์ล่ะคะมี
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอบอกมาครับวันนี้
ไอแอปนั่นแหละถูก
โต๊ะเดิม
ได้มันเล่นได้
นะคะ ไปเลยไปนะคะ
There's no words left to speak, but if you feel like I feel, oh please let me know that it's real. Oh, you're just too good to be true. I can't take my eyes off you. Yeah. Cha-da, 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 cha-cha. Cha-da, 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 cha-cha. Hey! ฟังกันดูดีขอเสียงหน่อยค่ะ I love you, baby. I need it quite alright, you, baby. You are my lonely night. I love you, baby. Oh, try to me and I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I say, oh, pretty baby. Now that I found you, say, let me love you, baby. Let me love you. Oh, you're just too good to be true. I can't take my eyes off you. Oh, you be like heaven to touch. I don't wanna hold you so much. As long as love has arrived. Oh, I thank God I'm alive. Oh, you're just too good to be true. Oh, can't take my eyes off you, yeah. Cha-da, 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 cha-cha. Cha-da, cha-da, cha. I love you, baby. And it's quite alright, you, baby. You are my lonely night. I love you. Oh, touch me when I say, oh, pretty baby, don't leave me down. I say, oh, pretty baby. Now that I found you, say, let me
ยังหายใจอยู่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพวกเราทุกคนยังหายใจอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้มีคนเริ่มเมาแล้วหรือยังนะคะขอเสียงคนไม่เมาหน่อยค่ะมีไหม
หวังกันไปทำไม ใส การปันหัวใจ ใช้กลม และชา
หัวใจ ความรักไม่เคยกลับมา อยู่ไปก็เสียเวลา
ไม่ต้องทนไปเพื่อใคร
ก็มีแค่ทำร้ายใจ ต่างคนก็มีคนใหม่ ก่อนจะพอจากนี้ไม่คนละเส้นทาง ขอบคุณครับ ที่อยู่ไปก็มีแต่เจ็บช้ำ
ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนานมีหลายวงเดี๋ยวผมขอร้องเพลงช้าให้ฟังทุกๆคนนะหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงถ้วนนะฮะ ลมมาพอดีเลย เย็นซาบซ่า มันเกิดอะไรในใจระหว่าง
พี่เจมาแล้วพี่เจมาแล้ว เข้าไป
อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ
เฮ้ยอย่าเหวอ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 
ช่วยดูแลอยู่เสมอ ต้องมีกันไปทุกวันสองมือยกมาสองมือยกมา อย่างที่เขาทำกันให้มีรัก อยากเชิญทุกคนขึ้นมาทางนี้กันหน่อย นี่คือรถไฟแห่งความรัก แต่คนที่มาต้องมีความรักเป็นหลักจะใครไม่มีไม่รักยกสองมือ เหลือขบวนสุดท้ายขบวนเดียวจะได้ยกสองมือ ก็คัดเฉพาะที่น่ารักถึงจะมีสักคน
ไม่เคยดู
ที่แล้วมา เธอไม่มองว่าใคร ทุกใจ ก่อนนั้น เธอเอง ที่ทิ้
ฉันไปหาใหม่ เสียใจ เก็บเอาคำว่าเสียใจ รอไว้ตรงนั้น สองวัน ไม่มีค่าใด ไม่อยู่ที่ไหนมา เมื่อเธอนั้นไม่ไกล เธอไป ไหน ที่ผ่านมา ที่เธอมองมา ที่ผ่านมา ไม่เคยต้องการ และมันแค่นาน นานจนสายเกินไป
ทำเช่นไร ให้ทำเช่นไรในเมื่อใจยังไม่ลืมภาพเธอ หลับตาครั้งใดยังคงเจอ ภาพเธอ ในใจ คิดถึงเธอ
กินมาตะเชียน
เอออร่อยดี
เมนูอร่อย คีรีธราวันนี้เป็นไง นี่อ่ะส้มมาหยอดให้หน่อย หยอดสักช้อน
หยอดให้
หยอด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  เอาไข่มาใบหยอดมาหยอดมาหยอดให้หน่อย โอเคครับวันนี้โอ้บรรยากาศเป็นไงครับ สวยงาม โอเคครับตอนนี้เราอยู่ คีรี มันตาใช่ปะ นี่สวยมีแคมปิ้ง ไปทำไม นู้นเดินมาทางนู้นอ้อมไปนี่ครับ ร้านอาหารคาเฟ่สวยๆวิวสวยๆภูเขาแม่น้ำลำธาร สวยงาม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  ไปเดินกันไปครับ จบจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนแล้วก็กลับ กินข้าวกันนิดหน่อยเนาะ ทีมงานแล้วก็แน่นกันอีกแล้วอิ่มเดี๋ยวไปตบของหวานต่ออีกหน่อยหนึ่ง จบ คลิปเล็กๆ โอเค